สบายดีท่านผู้ชมเบิร์ดสุขุสุคนพบกับบ่าวนาเช่นเคยมื้อนี้ ไปเลาะทุ่งพี่น้อง ไปเลาะทุ่ง ทงทุ่ง <laughs> ไปหาเขียดหากบเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าหาแนวกินเที่ยงแนวกินเที่ยงแนวกินแลงก็ว่าแม่น ไปกับ ยายสี เปลี่ยนชื่อใหม่พี่น้อง เพราะว่ายายสีมันมันจักมันได้เนาะเอาบ่าวนาซะเนาะ สบายดี ยายสี บ่เขียดทรายพี่น้อง มากับทีมงานเฮาคือเก่ามื้อนี้ สองทีมงาน แม่ลูก เฮ้ย แม่นทีมงานหมาหนู อันนี้ ไปหาเราทุ่งเนาะเป็นพักยังบ่ทันเต้าอีกพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปชมเลบอนทุ่งนาเลยเนาะ เนาะ วิธีอยู่ไร่อยู่นาเช่นเคยกะธรรมชาติธรรมชาติ เห็นหูใดก็คนหูนั่นแหล้วเนาะ
ไปไปแล้ว
<laughs> ใช่แหละ อันนี้คือแผนกไล่เฮาเนาะบ่เชื่อก็มากัดกัน <laughs> ได้บ่
อืม
แม่กับลูกพี่น้อง เดี๋ยวลงทุ่งเลยเนาะ อืมมาบ่ทันเนาะ ได้เขียด
อืม
เขียดหยังนี่
เขียดหม้อ
เขียดอีโมตาโป <laughs> อยู่ตามหูชุ่มๆเนาะ หมดแล้ว
หูละโต
หูละโต ถ้ามันซ้อนกันก็สิประมาณสองโตพี่น้อง บ่มีหูนี่ ลงทุ่งพู้น ย่างเราไปเรื่อยๆเนาะ พร้อมกับเด็กเฮาพร้อมผู้สองผู้ สองเมลูก <laughs> พร้อมกับควายตัวหนึ่ง <laughs> ควายเถิก ควายของยายผิงนี่ตัวนี้ น่ะ
เฮายังบ่
เบิดลายเห่างูควาย รอตามนี่แหละพี่น้อง บางเทื่อก็ได้ บางเทื่อก็บ่ได้ <laughs> เนื่องจากว่า ลมคือเก่ามื้อนี้ค่ะ บรรยากาศ แน่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาไหมไหมนี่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 
อืม
อ้าวหมาคุบ คุบได้บ่เนาะ เขียดเนาะบ่ว่าได้ยินเสียงมันก็ออกปุ๊บเลย ยังอยู่บ่ เนี่ยพี่น้องอยู่ตามเหืบ นี่พี่น้องเขียดน้อย
เจ็บพะเนี่ย
ฮะ
เอาอยู่บ่วะ
เขียดพญาติบ่เอา เขียดพญาติก็มีเนาะจักเขียดอีหยังแหละ บ่เขียดหยังเขียดพญาติ
เจ็บหมออยู่ค่ะเป็นพะเนี่ย
หมากะน้ำมือเฒ่ากับน้ำมือตาพางพี่น้อง
โอ้ยมันเหยียบไม่แฉะนี่บอส
<laughs> มาหน่อย <laughs> มาเร็วมาเร็วเห็นไหมโอ้ย ขี้ดื้อขี้ดื้อตอนยังน้อยแห้งขี้ดื้อ ตอนเกี่ยวเข่านะพี่น้องเอาลงทุ่งหน้าน้ำ เอาไหมฟูไปไล่เกียดไว้ เนาะได้ตัวหนึ่ง เงียบไปเงียบมากก็ได้
งัดออกลูก
อย่ามาไว้อย่ามาไว้ น่ะเขียดน้อย <laughs> อ่า
โอ้ยเป็นพะเนี่ยเอา
เออ มาไว้ถือเสียมเข้าซับคอได้ หนึ่งไว้ก็บ่อยู่ โจกกระบาด
ทำไมมันขี่ได้ขี่พะยาบ่มากระเบิ่งดู
เบิ่ง เบิ่งได้ได
ไปกดนั่นคอยเห็นอยู่
<laughs> นั่งโจอยู่ เงี้ย บายเบิ่งมันซุ่มๆบ่มันจังมีเขียด
เป็นหน้าแล้ว
อ้าวมาพิสูจน์กินนานควาดแล้วบานี่ <laughs> มาหน่อยกี่ตัว <laughs> รอไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ คนอีกแล้ว มันถล่ม ต้องเย่เบิ่งนำ บ่มีไปต่อ มีแต่หม่องห้อยอันผู้อื่นมันขุดเนาะเนื่องจากว่าไผก็บ่มีอยู่มีกินก็เลาะตามแถวไร่แถวนาเฮาพี่น้องเลาะไผมีนาไผนามันบางเทื่อก็ผู้อื่นมาเลาะนาเฮา <laughs> เพราะว่าตอนกลางคืนไผก็เยี่ยงเอาบางคนก็บางคนก็บ่ได้เยี่ยงเนาะลมๆเนี่ยนี่คิดเห็นตอนตอนบ่าวนายังน้อยๆตอนแม่ยังอันเพิ่นสิกลฮู้ที่เพิ่นกลแล้วเพิ่นสิเอาใบตองลงไว้พี่น้องหรือว่าลมพัดลมหยังเอาใบตองลงไว้ในฮูแล้วยามคืนเราไปเยี่ยงเขียดหมูตาโปพี่น้องเขียดกะค้ำมันสิอยู่ในฮูอยู่ในฮูแหละไปจกเอาไปจกเอาในฮูมื้อใดผูกก็ได้มื้อใดบ่ผูกก็งูพ้องูพี่น้องงูสิขุดอยู่นะในฮูนี่ล่ะพี่น้องก็สิเป็นฮูประมาณนี้แหละตอนบ่าวนายังน้อยๆฮูประมาณนี้ไปจกเอาบางเทื่อก็เอาไม้ไปเกี่ยเกี่ยเกี่ยเบิ่งบางเทื่อก็พ้องูบางเทื่อก็พ้อเขียดบางเทื่อก็เขียดเขียดกินงูงูกินเขียด <laughs> นี่แหละเนาะเขียดก็มักอยู่ประมาณนี้แหละดินเห็นนี่บางเทื่อก็อยู่ในเคิบตอนแม่ข้าพเจ้ายังแต่ยังน้อยก็ม่วนไปหากะเพราะว่าสิเป็นพายพายเก่าพายแก่แต่ข้าวดึกดำบรรพ์พี่น้องแต่ข้าวแต่ก่อนตะกี้เนาะแต่ข้าวแต่ก่อนตะกี้เพิ่นสิเป็นพายที่ขุดเอาเอาจกเอาเสียมเอาพลั่วเฮาขุดขุดมันก็สิเป็นหนองคล้ายๆไร่นานี่แหละแต่มันสิมีน้ำผงมันบ่คือสมัยตะกี้นี่ใส่รถใส่หยังขุดเนาะมันจะเป็นหนองแนวนี้แหละก็น้ำแห้งน้ำหยังก็มันจะเป็นเหือบเหือบเหือบหินแตกเหือบประมาณนี้แหละนี่ประมาณนี้ก็แยะแยะแยะตามเหือบเอาเขียดเขียดกะค้ำเขียดน้อยก็สิอยู่
นี่ยัง
แหน่กำลังสินั่ง
จะคิดต้อง
งูขี้ตัวงูขี้ตัวบ่เป็นไปได้ซับเพราะว่ามีแต่ห้อยเพิ่นเอาทั้งมีจอยก็ไปอีกทางหนึ่งแยกทางกันไปเนาะ หมาคนตอนนั้นแต่ก่อนก็วางเกี่ยวข้าวน่ะก็หมานกบ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเฒ่าเริ่มหยังแล้วก็สิบ่ได้ เพราะว่าดังก็เริ่มบ่มี เริ่มสิสัมผัสกลิ่นบ่ได้ สายตาก็เริ่มสิแนมบ่เห็นหมาตอนนั้น โยนข้าวให้ก็กินก็คาบไปจั่งใดเนาะ จักแนวใดเนาะ คือกันกับคนเรานี่แหละเนาะ ในเมื่อเฒ่าแล้วเนื้อก็เหี่ยวหนังก็ยาน หูตาเสือก็บ่คือตาช้างตาจะตีพี่น้อง <laughs> ตามทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วก็ตามบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ แต่ละมื้อแต่ละวัน ว่าชีวิตประจำเราสิเฮ็ดหยังแหน่ แล้วก็การอยู่การใช้ชีวิตของเราสิเป็นแบบใด สิเฮ็ดแนวใดแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งตามไทบ้านไทบ้าน ก็ไผบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดด้วยความสบายใจแล้วก็ความพอใจของเราเองเนาะ บ่ได้ไผบีบบังคับเราเนาะ ก็สิขอลาเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มาน้อยก็สิไปกดลักงัว เพราะว่า งัวควายมายังค่ำคืนแล้วเข้าฮอด เข้าฮอดตารางเรือนพี่น้อง ฮอดตารางเถียง ก็บ่แม่นเรือนดอกเถียง เถียงนา ในเมื่ออยู่หลายปีเพิ่นก็สิเอิ้นว่านาเรือน <laughs> เรือนอยู่นา ก็สิขอลาเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ การเว้าการจากสิบ่เหมาะสม หรือว่า อาจสิความรู้บ่เพียงพอพี่น้อง ก็ขอกราบไว้ ณ ที่นี้เนาะ ก็ขออวยชัยให้พรเบิดสุผู้สุคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเงินทองในหน้าที่การงานเบิดสุผู้สุคนพี่น้องสบายดี